สวัสดีครับ
สบายดี มินตาสาวลูกจิตจ้า
พ่อใหญ่สำริดครับ
มื้อนี้เรามากินข้าว กินข้าวเว้ากัน
กินข้าวเว้ากัน
กินข้าวเว้ากัน ครอบครัวไทยลาว
ไทยลาว รักต่างวัยไทยลาว รักข้ามโขง รัก
<laughs> แม่น
อิหยังกะแล้วแต่สิว่ากันไปเนาะ
แม่น ไส้อั่วบ้านมินตาเอิ้นว่าไส้อั่วเด้อ
ไส้อั่ว แต่บ้าน
ไส้อั่วสามข้อ
อยู่เมืองไทยเรียกว่าไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกหมู
อืม
ซื้อมาเมื่อวานนี้สาม อ่า ห้าสิบบาทได้หกห่อนะครับ
แม่น มาพี่น้อง
ห้าสิบบาทได้หก ถ้าซื้อหนึ่งเท่ากับอันละสิบ
มากินข้าวนำกันเด้
เอาเอาเอารอบนี้
อ
จวดๆนะครับ อาหารง่ายๆ
มากินข้าวนำกัน กินง่ายง่ายกิน กินแบบนี้ล่ะมันจั่งบ่อ้วน <laughs>
<laughs> แต่ว่ายังเป็นหมูอยู่
ยังเป็นหมูอยู่
ก็บ่ บ่อยากอดข้าว บ่อยากอดอาหารเนาะครับ ก็สลับสับวางกันไปเนาะ ถ้าเราจะห่วงความอ้วนหลายเกินไป เราก็จะเป็นโรคขาดอาหาร
<laughs>
<laughs> มื้อวานจัดหนักอีหลีเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
แม่น มาถ่ายคลิป อาหารหลายอยู่มื้อวาน <laughs>
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งซอยจุ๊ รอบ รอบ รอบแลงนะครับ รอบบ่าย
กินแล้วก็แล้ว แล้วค่ำเลยเดะ
แล้วค่ำเลย ยาม ยามค่ำบ่กินเลยเนาะ
แม่น
ตำบักหุ่งซอยจุ๊ แล้วก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเก่ามาอุ่นกิน
เจ้านี้มื้อวานเพิ่นฆ่าหมูใหม่ใหม่เนาะ เราซื้อ
อืม เห็นเพิ่นทำมาค้าขายอยู่ในตลาดแล้วแต่ละเจ้า การลงทุนเนาะ เอิ้นว่าลงทุนคักดีเนาะ
อือฮึ เมาอยู่บ่เคย
ใบเตย หลานน้อยใบเตยโทรมาบอกเราว่าจะมาอยู่กับปู่ ก็พอดี อ่ะ อ้าวใบเตย มานี่
อืม
มานี่ก่อน ฮะ เออ กินข้าวกับปู่พอดี เอาไหม เนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นตาไปไอเอา เอาขับข้าวมาให้ นี่เหลือคนละ เอาคนละชิ้นพอดี
คนละชิ้น
นะ
กินกับข้าวเจ้า
โอ้ยมึงกินดิบ้านหลังหนาเลย
ล้างแล้วฝุ่นมาเข้าตา
อียังเขา ปาดโท
น้ำตาก็เลยไหล
โอ้ยน่ะ น้ำตาไหลเลย ก็บ่ใส่แว่นตา แว่นตาบ่มีเก็บ
<laughs>
ใส่แล้วแต่ว่าถอดแล้ว
เลือก เอาใส่แล้วก็ถอดแล้ว อืม ไป เอาข้าวตักข้าวมากิน ตักข้าวมากิน กินด้วยกัน อ่ะ หลานมา หลานมาให้หลานมากินข้าวนำ เอ้า เบิ่งเด้อ เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นเป็น สิเป็นสาวแล้ว นั่นกับข้าวในนั้นเลยลูก
เป็นสาวแล้ว
ถึงบ่ล่ะ ฮะ
อยู่อยู่ข้างใน
อยู่แน่แหละ
ช้อนอยู่ใน
เราเปิดทางนี้ เปิดยกขึ้นเลย เออนั่นแหละ
อืม
กินของที่ก็ออกรสออกชาติดีแล้วเนาะ
อืมแซ่บอยู่เลย
ไอ้อ้วว่าซั่น
มันมาใส่อัว
ปิ้งทานนะครับ
กินข้าวมันจังแซ่บ
ใบเตยมาเนี่ย อืม เอาเอาเก้าอี้อ่ะมินตาขยับไปอีกนิดนึงเอามา มาตรงนี้เลย
กินข้าวน้อยหน่อย
โอ้ก็เสียตั้งหน่อยแท้ อิ่มอยู่บ่ มันช้อนช้อนอยู่ในลูก อ้าว ก็ที่เหลือนี้ให้หนูเลยเอาคนละคนละอัน คนละอันเลย อืม หนูเฮ็ดกับข้าวเป็นไป
อันละ
เป็นแล้วบ่ เฮ็ดหยังเป็นแหน่ ฮะ
อืม
หนู
จำได้แค่สองสามอย่าง
ลองทำอย่างคือมีหยังแหน่เอาอย่างที่หนึ่งเอาถนัดที่สุด
ทอดไข่
ไข่ดาว
ทอดไข่บ่ไข่ดาว
ไข่ดาว
แล้วต่อไปก็คืออะไร
ไข่เจียว
ไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวแล้วต่อไป
ไข่คั่ว
ไข่คั่ว ต่อไป
มีแค่นี้
ไข่ต้มเลย
ไข่ต้มหรือต้มไม่เป็น
ไข่ต้ม ต้มไม่เป็นก็ไข่ดาวไข่เจียวไข่คั่ว
คั่วไข่
โอ้แสดงว่า เฮ็ดเมนูไข่อย่างเดียว
หนูชอบกินไข่
อืม อันนี้เป็นไงได้กินไส้ไส้อั่วไส้กรอกนี่ แซ่บบ่
แซ่บ
กินกบบ่ ปลาดุกบ่ โอ้ย กินไข่บ่ซั่นน่ะ <laughs> ส่ำพ่อผู้น้อยดอก กินแต่ไข่อย่างเดียวเว้ย มื้อนี้บ่ได้นอนกับปู่แม่นบ่
ไม่ได้นอน
อืม
เพราะว่าวันนี้เราไป ไปหาหมอหนูก็เลยได้มาอยู่เนี่ย
อ๋อ
หนูไม่อยากไปอยู่กับยาย
บ่ โอ้ยคักเด้อ กินข้าวแซ่บนะครับพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่ กินกับหยังก็แซ่บ กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดี <laughs>
หลับฝันดี
มื้อแลงใส่เลขลาว <laughs> เลขหมู่กับเลขผึ้งเด้อพี่น้อง ว่าสิบอกถูกบ่
<chuckles>
เชื่อความฝัน ถ้าเชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่งเนาะ เพิ่นว่าฝันปานนี้บ่เป็นตาน่าเชื่อ
โอ้ยมื้อคืนนี้อธิษฐานอย่าง อธิษฐานอย่างดีเนาะ ก็เลยฝันแบบนี้
บ่
<chuckles>
เหลือหนูคนเดียวอีกแหละ
อืมหนูก็มาช้าเนาะ ปู่ก็ใส่ก่อนแล้ว เป็นจั่งใดแซ่บบ่ มื้อนี้ดีใจ หลานน้อยมาหานะครับ <laughs> กินเลยกินให้อิ่มถ้าไม่อิ่มก็ไปตักใหม่ อิ่มบ่นี่หรือว่าเบิดบ่
<laughs>
บ่รู้คือกินน้อยกินน้อยปานนั้นติ
กิน คัน กินบ่หมดแล้วบ่ใหญ่แหละ
ก็ปานกันกับแตงโมนะครับกินน้อยน้อยกินข้าว
<chuckles>
หนูไม่ชอบข้าวเจ้าหนูชอบข้าวเหนียว
กินน้อยน้อยก็อิ่ม อืมลูกข้าวเหนียว
ลูกข้าวเหนียว <chuckles>
<laughs> ข้าวเจ้าก็มันก็น้ำตาลไม่เยอะ ปูข้าว ถ้ากินข้าวเจ้ามันก็จะดีต่อร่างกาย โอเคสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
แม่น
อ่าสิ่งมอบสิ่งดีๆให้กับ กันนะครับผมมีแต่สิ่งดีๆตื่นเช้ามาก็มีความสุขยิ้มเข้าหากันช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ล่ะก็ส่ำนี้ล่ะเนาะ ในชีวิตของคนเราบ่ต้องอ่าหลายไปกว่านี้แล้วนะครับผมอ้าววันนี้มินตาเอาปิดคลิปซะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า สบายดี
สวัสดีครับ